Yo, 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 loot guy, loot boy, let's get down with the dance hall sound. I D J Spider Monkey, เก๋าโต้กุ้ยอุ๋ยโกเอ็ม and we are What the Black.
สวัสดีครับพบกับผมนะฮะนาย ดี ที แห่ง coregamechanel นะวันนี้ก็จะมาสู่ mission เอ่อฆ่าไอ้คนเจรจากับมังกรแดงนะเอาละ นี่ฮะก่อนอื่น ปืนที่แนะนำนะปืนนี่เลยเบดอะไรเบอร์เบอร์ต้าอะไรอย่างเบดเบดเลต้าอะไรนะ เก้าสิบสอง HD นะฮะเป็นปืนเก็บเสียงอย่างดีแล้วก็ มีดนะฮะแต่ว่ามีดมันจะดูไอ้นี่ไปหน่อย งั้นใช้ปืนดีกว่า นะแล้วก็อย่าทำให้คนอื่นสงสัยต้องใช้ปืนเก็บเสียงอย่างเดียว เนี่ยมาแล้วมาแล้ว สาวกสาวกโซคูเนี่ยใส่แว่นดำด้วย นี่โอ้ฟังฟังมาเจ้าโจ๊กด้วย ไม่อยากฆ่าเนี่ยเก็บปืนมันก่อน เรียบร้อย เฮ้ยเอาเสื้อนี่แหละ ลากศพมันมานี่ เออ เก็บปืนเก็บปืน นี่ เอาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยนะฮะว่าเราคือ คนร้ายนะ What is the rules อืมเช็คสถานะก่อนเช็ค status เฮ้ย จิบ iPhone เฮ้ยผมก็เช็ค status เลยนะ มองซ้ายมองขวาไม่มีใครนี่เช็ค status โอ้เหงาจังเหงาจังนั่งขี้นะ เรียบร้อย อืม ไหนดูดิ iPhone เรา ยังครบยัง อ่าเรียบร้อย เฮ้ยมันรู้ตัว ไม่ใช่ไม่ใช่ เก็บปืนเก็บปืน ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องเนียนนะ Pick up Uzi เฮ้ยโอ้โหมาหยิบ Uzi ก็ผิด หยิบ Uzi ยังผิด เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนเสื้อเหรอ เฮ้ย อืมเรียบร้อย อ้าว เฮ้ยอุ้ย ไม่ใช่ อืม เฮ้ยเอ้ยนี่หยิบปืนลูกซองมา ช็อตกัน จะหยิบเสื้อมันอะ เฮ้ย อือหือ เออ เออ เรียบร้อย โอ้โห มันเยอะจังเลย อืม ตอนนี้เราเนียนฮะ นี่หัวเกรียนกันด้วย เฮ้ย ยูซี่ อ๋อ เรียบร้อยนะ Hey guys yeah ไม่ตายเหรอ เอ้า กระสุนหมด เอ้ย เอ้า เนี่ยเยอะแล้วเลยอีกเหรอ อ้าว งานเข้าแล้วไง เฮ้ย ต้องใช้ปืนคู่ใจแล้ว ยิงยิงยิง โอ้ย เกือบไม่รอด ฮึด ก็จบ mission แล้วนี่ อ่า จบ mission ที่ เอ่อ ที่สองกันนะ เอาละ ก็ ขอแบบ ให้ดูก่อนแล้วกันนี่ฮะ นี่คือคนต่อไปนะ ก็คือ Chief of Police นะ คือเราต้องไป ฆ่าคนเจรจาปุ๊บ แล้วเราก็ต้องมาฆ่านี่อีกรอบหนึ่งเอาละ อืม ให้ดูตัวด่านเลยแล้วกัน shotgun ไม่ต้อง นี่ฮะ อืม เป็นไงล่ะ เอาละ จบ จบเลย โอเค เดี๋ยว ก่อน ก่อนจากลานะฮะ ไกลละไปอ่ะ นะ เอาละ จบเกมเลย